ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ส่งเสริมพุทธพลังผู้สูงอายุค่ะ ศูนย์ของเรานะคะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 6 อาคารค่ะ แต่ละอาคารก็จะมีชื่อดอกไม้ภาษาล้านนากำกับอยู่นะคะ จุดแรกนะคะที่เวลาที่เราเดินเข้ามาที่ศูนย์พุทธพลังก็คือแผนกต้อนรับที่มีน้องๆน่ารักคอยต้อนรับท่านอยู่ค่ะ อาคารด้านหน้าที่อยู่ตรงข้ามกับส่วนต้อนรับนะคะ คือร้านยาพุทธพลังที่จำหน่ายยาสำหรับผู้สูงอายุและเวชภัณฑ์ต่างๆสำหรับผู้สูงอายุค่ะ อาคารที่ 3 นะคะ อาคารพุทธรักษา ก็จะเป็นอาคารที่เน้นเกี่ยวกับการบริการด้านการรักษานะคะ มีคลินิกเวชกรรมที่รักษาโรคที่ไม่ซับซ้อนนะคะ คลินิกทันตกรรมสำหรับผู้สูงอายุค่ะ อาคารที่ 4 นะคะ อาคารเกตถวา มีบริการนวดแผนไทย ร้านกาแฟ และก็ร้านอาหารสุขภาพค่ะ อาคารที่ 5 นะคะ กาสลองค่ะ จะเป็นอาคารที่มีกิจกรรมมากที่สุดสำหรับศูนย์เรานะคะ มีทั้งห้องฟิตเนส คลาส dance ต่างๆนะคะ ในส่วนของธาราบำบัดนะคะ เรามีบริการการออกกำลังใต้น้ำในสระน้ำอุ่นนะคะ ซึ่งอุณหภูมิประมาณ 35 องศานะคะ ก่อนที่จะออกกำลังก็จะมีการตรวจสอบความดัน แล้วหลังจากนั้นเมื่อลงไปทำกายภาพบำบัด ก็จะมีนักกายภาพบำบัดคอยกำกับอีกทีค่ะ ศูนย์ส่งเสริมพุทธพลังผู้สูงอายุนะคะ ตั้งอยู่บนถนนเจริญประเทศตำบลป่าแดดค่ะ ติดกับโรงแรมรติล้านนานะคะ ด้านหลังของศูนย์จะติดอยู่กับริมแม่น้ำปิงมีวิวที่สวยงามมากค่ะ ก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านไม่จำเป็นจะต้องรอให้ถึงผู้สูงอายุอายุ 60 นะคะ ในกลุ่มที่เป็น pre-aging ที่อยากจะเตรียมตัวก่อนเข้าสู่วัยผู้สูงอายุค่ะ ก็สามารถมาใช้บริการที่ศูนย์เราได้นะคะ เรียนเชิญ ศิษย์เก่า และก็ศิษย์ปัจจุบันของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกท่านนะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์เราได้ค่ะ